เราเชื่อว่าวันนี้มีเพื่อนหลาย ๆ คนเลยครับ ที่ถามตัวเองว่าเราเรียนภาษาอังกฤษมาก็เยอะแล้วนานแล้ว แต่ทำไมถึงยังพูดไม่ได้สักที ต่างจากบางคนที่ไม่ได้เรียนเยอะเหมือนเราแต่กลับพูดได้และเก่งอีกด้วย อยากจะทราบไหมครับว่าปัญหาหลัก ๆ คืออะไร วันนี้ Bridge English จะพาท่านมาถอดรหัสความลับกันครับ สิ่งที่สำคัญอย่างแรกเลยคือทัศนคติหรือ attitude ครับ คนส่วนมากมองภาษาอังกฤษว่าเป็นศิลปะชั้นสูงและสูงมาก จริง ๆ แล้วคิดแบบนี้ก็ไม่ผิดครับ ภาษาอังกฤษมีระดับความยากของมัน ก็เหมือนภาษาอื่นๆทั่วไปแหละครับ แต่วันนี้น้องบริดจ์อยากจะให้ทุกคนโฟกัสถึงการสื่อสารเบื้องต้นก่อนครับ ทักษะการสื่อสารหรือสนทนาเป็นทักษะที่ควรเรียนรู้อย่างแรก ในการพูดบางคนบอกว่าออกเสียงยากสำเนียงไม่ได้ สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้เกิดกำแพงกั้นหรือที่เรียกว่า barrier ที่ทำให้เราไม่กล้าที่จะสื่อสารกับต่างชาติ แท้จริงแล้วการพูดหรือสนทนาปัจจัยหลักคือการสื่อสารให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันและกัน ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกคำศัพท์ ไม่จำเป็นต้องพูดให้ถูกสำเนียง แต่ในเบื้องต้นคือสื่อสารให้เข้าใจกันก็พอ ยกตัวอย่างครับ มีผู้หญิงบางคนที่แต่งงานกับชาวต่างชาติ แต่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะถูกด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ทำให้สองคนอยู่ด้วยกันได้คือการสื่อสารที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกัน ดังนั้นต้องกล้าที่จะพูดครับ สื่อสารออกมาไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูกท่านใดที่มีคำถามหรือข้อสงสัย หรือว่าต้องการอยากให้ทางเราทำคลิปอะไรเพิ่มเติมในเรื่องภาษาอังกฤษก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ